お風呂に入ってみんなピカピカ、モンタもピカピカ。
ปิกาปิกาเขาอ่านเก่งแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้คือราคานะคะทุกคนราคาเริ่มตั้งแต่ 48,800,000 เยนนะคะสำหรับดอกเบี้ยบ้านของญี่ปุ่นก็จะมี2แบบนะคะ มีแบบคงตัวกับลอยตัวนะคะทุกคน สวัสดีครับ
この花は誰？
อันนี้เขาตื่นมานะคะ ตื่นมาแล้วก็มานั่งอ่านหนังสือนะคะทุกคน เมื่อคืนแม่อ่านหนังสือไอ้เจ้าแมวตัวนี้ให้เขาฟังนะคะ แล้วเขารู้สึกสนุกแล้วก็ติดลมนะคะ แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องนอนก่อนนะคะ เพราะว่าเนี่ยวันนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้าแม่จะต้องปั่นจักรยานไปส่งนะคะ
しわしわしわ。豚さんの花。
<laughs> มานั่งอ่านเองนะคะ แม่ไม่ได้อ่านให้ฟัง
あばぶくぶくに。お風呂に入ってみんなピカピカ、モンタもピカピカ。
ปิกาปิกาเขาอ่านเก่งแล้วนะคะ อ่านตัวฮิรางานะคาตาคานะได้หมดแล้วนะคะ
さあ、
แล้วก็ได้คันจิเป็นบางตัวนะคะ
あ。ビンボーン。
ค่ะเดี๋ยวไปส่งเคจิที่โรงเรียนก่อนนะคะ ตอนนี้แม่เคจิก็ส่งเคจิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นทางผ่านนะคะแม่เคจิจะพามาดูบ้านที่เขาสร้างใหม่นะคะ ตรงนี้จะวิวดีมากชั้นบนสุดนะคะ เป็นดาดฟ้าแล้วก็สามารถมองเห็นฟูจิซังได้ด้วยนะคะนี่นะคะ ก็เป็นแบบบ้านแบบนี้เดี๋ยวเราเอาโบรชัวร์ไปดูกันนะคะว่าราคาเท่าไหร่บ้าง นี่นะคะก็เป็นบ้านใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ มีบ้านใหม่ทั้งหมดนะ22 หลังนะคะทุกคน บ้านใหม่หลังใหญ่ๆแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงนะคะ เนี่ยค่ะจากเนินตรงนี้เราจะเห็นฟูจิซังสวยมาก ถ้าอากาศดีนะคะ แต่วันนี้อากาศไม่ดี เดี๋ยวแม่เคจิกลับบ้านแล้วก็เตรียมตัวเรียนก่อนนะคะ วันนี้มีเรียนเยอะนะคะ 2 ชั่วโมงเลยนะคะทุกคน
よく学校のお手紙も書いてあると思います。ね。
あと、蔓延もよく聞くんですけど、蔓延は広がるってこと。
ไม่ แม่เคจิก็เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งแรกเนี่ยก็คือกลับมาว่าจะเอาโบชัวร์บ้านให้ดูก่อนนะคะ แต่ว่าไม่ทันนะคะ เวลาเหลือน้อยเหลือเกิน ตอนนี้ก็เรียนเสร็จแล้วทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เคจิจะลองเปิดดูโบชัวร์นี้นะคะ ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะ หลังที่เราไปดูเมื่อกี้นะคะ ราคาเท่าไหร่ ก็คือตรงที่แม่เคจิไปดูเมื่อกี้ก็คือมีทั้งหมด 22 หลังนะคะ เป็นบ้านที่สร้างใหม่เนี่ย สำหรับบ้าน 22 หลังเนี่ยนะคะ แม่เคจิก็เห็นตั้งแต่เขาเริ่มสร้างนะคะทุกคน จนเขาเสร็จ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนย้ายเข้าไปอยู่เยอะแล้วค่ะ ตอนที่แม่เคจิไปดูบ้านเมื่อกี้นะคะ ก็มีเซลล์เดินออกมาค่ะ คือเขาเร็วมากเลยนะ จริงๆอ่ะแม่เคจิแค่อยากจะจอดจักรยาน แล้วก็หยิบโบชัวร์แล้วก็เอามาดูที่บ้านนะคะทุกคน ไม่ได้ตั้งใจว่าอยากจะเข้าไปดูข้างใน แล้วก็ได้เบอร์ติดต่อ ได้นามบัตรเซลล์มาขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเขาให้มาแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ซึ่งบ้านนี้เขาจะเปิดให้ดูวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เวลา 10 โมงถึง 6 โมงเย็น ใครจะเข้าไปดูก็ได้นะคะ เด็กๆเข้าไปดูเขาก็จะมีของเล่นให้ มีของแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะคะ แต่ว่าแม่เคจิไม่ว่างนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้ก็เลยไม่ได้พาเคจิไปดู บ้านตรงนี้นะคะ ก็เหลือว่างอีกแค่ 8 หลังนะคะ เซลล์เขาก็บอกว่าเร็วๆรีบตัดสินใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหลือแค่ 8 หลังเท่านั้นนะ เขาก็มาโฆษณาแบบนี้นะคะ แม่เคจิก็อยากเข้าไปดูแหละ แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากให้ความหวังเซลล์นะคะทุกคน <laughs> เราก็ซื้อบ้านเมื่อไม่นานมานี้นะ เดี๋ยวแม่เคจิจะให้ดูนะคะ เขาก็จะแบบว่ามีบ้านตัวอย่างให้เราดูนะ ซึ่งบ้านนะคะ บ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รูปแบบทรง ก็จะมีทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ ก็คือจะมีเหมือน top roof ด้วยนะคะ เป็นดาดฟ้า สามารถไปนั่ง ปิ้งบาร์บีคิวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านใน นี่ด้านในก็สวยนะคะทุกคน อันนี้รูปจากบ้านตัวอย่างนะคะ ห้องรับแขกก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็น service room นะคะ เขาก็แต่งไว้ประมาณนี้ แล้วก็จะมีห้องเสื่อทาทามิด้วยนะคะ ห้องเสื่อทาทามิ เขาแต่งสวยนะคะ <laughs> บริษัทบ้านญี่ปุ่นเขาก็แต่งสวยๆไว้ดึงดูดให้เราอยากซื้อนะคะ แต่ว่าถ้าเราซื้อแล้วก็จะแต่งยังไงแบบไหนก็เป็นสไตล์ของเราอีกทีนึง อันนี้ห้องนอนนะคะ ห้องนอน ห้องอาบน้ำ แล้วก็ห้องครัวนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือราคานะคะทุกคน ราคาเริ่มตั้งแต่ 48 ล้าน8แสนเยนนะคะ หรือว่าประมาณ 14 ล้านบาทนะคะทุกคน อันนี้ 14 ล้านบาท อันนี้เป็นราคาที่รวมภาษีแล้ว แล้วก็เป็นบ้านหลังที่เล็กที่สุดในโครงการนี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ 14 ล้านบาท สำหรับพื้นที่หลังที่ราคา 14 ล้านบาทเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ 120 ตารางเมตรนะคะ ก็ประมาณ 30 ตารางวา สำหรับรูปนี้นะคะ ก็จะเป็นหลังละ 14 ล้านบาทนะคะ จะมีแค่ 2 ห้องนอน 1 ห้อง service room แล้วก็จะมีดาดฟ้านะคะทุกคน เป็น rooftop นะคะ ก็จะมี 3 ชั้น แล้วก็จอดรถได้ 1 คันนะคะ ผ่อนเดือนละนะคะ นี่นะคะ เขาก็เขียน อันนี้ผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะคะ เขาก็เขียนไว้ให้ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน สำหรับหลังนี้ก็จะผ่อนเดือนละ 126,000 กับ 31 เยนนะคะ เป็นเวลา 35 ปี โดยคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.47% นะคะทุกคน ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็ตกอยู่ที่ประมาณเดือนละ 36,100 กับอีกประมาณ 8 บาทนะคะทุกคน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนของแต่ละวันเลยนะคะ ก็ตีไปประมาณสัก 36,000 บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็หลังนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านกับ 5 แสนบาทนะคะทุกคน 127.22 ตารางเมตรนะคะ หรือว่าประมาณ 32 ตารางวา ก็เพิ่มขึ้นมาอีก 2 ตารางวานะคะ อันนี้ก็จะมี 3 ห้องนอนนะคะ ก็คือ 3 LDK แล้วก็มีดาดฟ้า rooftop ด้วยนะคะ หลังนี้ก็จะผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 138,944 เยนนะคะ เดี๋ยวแม่เคจิคิดเงินไทยให้ดูนะคะทุกคน ก็ตีซะประมาณ 40,000 นะคะ หลังนี้ก็ประมาณ 40,000 บาทนะคะ ต่อเดือน สำหรับดอกเบี้ยบ้านของญี่ปุ่นก็จะมี 2 แบบนะคะ มีแบบคงตัวกับลอยตัวนะคะทุกคน ส่วนบ้านแม่เคจิก็เลือกแบบคงตัวนะคะทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ เราก็เลยแบบเลือกเอาคงตัวไว้ก่อนนะคะ ราคาบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแบบชานเมืองนะคะทุกคน ก็ไม่ได้อยู่ในใจกลางเมืองนะคะ ก็อยู่ย่านที่อยู่อาศัยไม่ใช่ย่านธุรกิจแต่อย่างใดนะคะ ก็จะราคาประมาณนี้ ถ้าอยู่ในเขตเมืองเข้าไปอีกนะคะ ก็จะแพงขึ้นไปอีกนะคะ อย่างแถวบ้านเกิดป๊าป๊านะคะ ที่คุณลุงอยู่แถวๆนั้นนะ ก็จะตกหลังละประมาณ 20 ล้าน 25 ล้านบาทขึ้นไปนะคะ อันนั้นก็จะแบบแพงขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนแถวบ้านแม่เคจิก็จะราคาประมาณนี้นะคะ
การซื้อบ้านที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีท้องถิ่น และภาษีรายได้ส่วนบุคคลได้เป็นระยะเวลา 10 ปีค่ะ อย่างปีนี้นะคะป๊าป๊าก็เพิ่งได้ลดหย่อนเป็นปีแรกค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เคจิก็มีเรื่องมาแชร์ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้แม่เคจิก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ้านเคจิด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ